ครับผมมื้อนี้ก็ มาพบมาพ้อกับไร่บอมเบย์ครับ นี่ครับเกษตรศาสตร์80กำลังแก่มา ล้านนะครับล้านรับซื้อมันนะครับ หัวประมาณนี้นะครับ ก็ ตัดต้นขายไปน้ำแน่แล้วนะครับ เบิ่งเปอร์เซ็นต์แป้งมันสิประมาณใดนะครับ แต่ว่าอาจสิบ่เต็มที่เท่าที่ควรนะครับเพราะว่าตัดต้นขาย ไปโดนแล้วนะครับ ตัดขายมาเรื่อยๆนะครับ อายุ9เดือนเก็บอีกประมาณ 13-14 มื้อนะครับผม แต่เดี๋ยวเราสิ มาเบิ่งว่ามันสิได้แป้งประมาณใดนะครับ ใกล้สิฮอดแล้วครับ ภาพก็อาจสิบ่ ชัดเจนเท่าที่ควรนะครับเพราะว่าสัญญาณบ่ค่อยดีนะครับ เวลาลงคลิปไปอัปโหลดคลิปไปแล้วสัญญาณบ่ค่อยดีภาพก็สิบ่ชัดเจนแต่ก็หวังว่าสิพอได้เห็นอยู่นะครับผม ก็หัวใหญ่หัวดกดีครับ8ไร่ผมใส่ปุ๋ย3สอบนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าแป้งสิประมาณใด ครับร้านรับซื้ออยู่ต่อหน้านี่นะครับ วิดีโอขอว่าวิดีโออย่าเฝ้าตัดนะครับย่านแต่วิดีโอตัดก่อนนะครับ เครื่องฮ้อนเนี่ยมันก็ตัดโลดแล้วครับวิดีโอ แล้วเราถ่ายคลิปเนาะ หัวใหญ่หัวยาวครับหัวดกครับ หัวหนักดีนะครับ ไป ถึงแล้วครับผม ถึงแล้วครับเดี๋ยวให้เพิ่น วัดเปอร์เซ็นต์แป้งเบิ่งครับว่าสิประมาณใด หัวใหญ่ดีครับ มีแต่มันตากมันเส้นนะครับ ร้านตากใหญ่เลยนะครับผม เป็นตาฮอดบ่28 <laughs> ครับไอ้เพิ่นกำลังเอาไปวัดแป้งเบิ่งนะครับ อายุ
ของหน่อยนะครับ
9เดือนกว่า ไปแล้วครับผมมาเบิ่ง ประมาณใด9เดือนกว่า <laughs> มีคนมาขายไปให้นี่ยังเงินบ่ หัวที่เพิ่นเอามาวัดไปเนี่ยครับ
เดี๋ยวโรตารี่ไหม ไม่ได้กระล่างนะโรตารี่อ่ะข้างนอก
ตากจักมืออ้ายนี่จังแห้งพอ4มือบ่แดดดีๆนี่
สี่ครับ
โอ้4เนาะ
มันเก้าเดือนได้คือว่าไง
9เดือนประมาณ13 14มื้อนี่นะครับเพราะปลูก ประมาณวันที่28มีนาปีบางหัน ก็ตัดต้นขายไปนำแหน่แล้วบ่ฮู้สิได้เท่าใด <laughs> ก็สิงามแหน่แต่หม้องเอามานี่แหละครับแต่ว่าหมู่ทางใต้ก็สิจั่งใดบุ รถเพิ่นกำลังมาอีกครับพูน กำลังลังเข้ามาเรื่อยๆครับ ลองเบิ่งกันเลย ประมาณไหน ดู5 กิโลนะครับ ตวงวัดแป้ง มาชมกัน สิได้แป้งนำเขาบ่ <laughs> โอ้ลูกปืนรถกระดังกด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 อยู่แก่มากไกลเลยก็ได้ เทกองหน่อย
ดึง ของเก่า
เบิ้งเอาครับนี่ครับ 29.5 ครับ 29.5นะครับผมก็โอเคนะครับรู้แล้วนะครับว่า9เดือนกว่า29.5ตัดต้นขายไปตั้งแต่7เดือนกว่า ครับผมก็เอาไว้ซ้ำนี้นะครับ เดี๋ยวไปเทมันซอยหน้าเพิ่นก่อนนะครับควรเทแล้วเลยเต็ม ครับผมเอาไว้มาพ้อกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวสิลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับผมกับไร่บอมเบย์นะครับท่อนพันธุ์ยังมีนะครับ สนใจก็ inbox เพจทักข้อความเพจหรือว่าโทรมาก็ได้นะครับ หรือว่าคอมเมนต์สอบถามใต้คลิปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับสวัสดีครับ